สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
วันนี้ฉันแต่งหน้าเป็นน้องแนทไทยแลนด์
21 ธันวาคมวันนี้เรามากันครบทีมเลย
อ๋อ
4 คน
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ไม่ได้เจอกันแบบนี้ใน
แจ็คกลับมาแล้ว
เอ้า
รอบเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้ลาออกเหรอ
ยังครับผมไป
อ๋อ
ทำภารกิจนิดนึงฮะ GTS เมื่อวานนี้ ครบรอบไปแล้วเอ้ย
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
เข้า
ปิดไปแล้ว
นะฮะ
เรื่องเข้าเรื่อง
กุ๊บกิ๊บบอกไทยแลนด์เพราะล่าสุดเนี่ยน้องแนทอนิพรเนี่ยนะฮะ
ไทยแลนด์
ค่ะ
ได้เข้ารอบ1ใน 15 คนสุดท้ายของการประกวด
ใช่
Miss Universe ซึ่งจัดที่ลาสเวกัสครับคุณผู้ชมที่ Planet Hollywood ต้องบอกเลยว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยมีเอเชียเข้ารอบกันเยอะมาก
ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเอ่ยนะครับและอินโดนีเซียนะฮะและ คนก็ไม่คิดว่าแนทน่าจะเป็นคนสุดท้าย
จริง
โอ้สุดท้ายเลย
คือผม
เมื่อกี้กรี๊ดกันใหญ่เลย
ตอนห้องแต่งตัวผมนั่ง ห้องน้ำอยู่ผมได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาก
กรี๊ดกันดัง
กรี๊ดนี่กรี๊ด
ใครกรี๊ดดังสุดฮะ
อะไรนะ
ลูกฉันตกใจเลยเอาหัวพันหัว
เมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่งหน้ากัน
เออ
ลกใหญ่เลยเมื่อกี้
อยู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยนะคุณผู้ชม ทีมงานช่างหน้าก็บอกว่าช่างผมก็บอกว่าไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
เพราะเอเชียมันเยอะไปแล้ว
ใช่ ใช่
นะและเขาก็มันจะประกาศคนสุดท้ายทุกคนบอกว่าไม่ได้แน่นอนปรากฏพอประกาศไทยแลนด์ทั้งห้องยังไงกิ๊บ
เดี๋ยว
ขอโทษค่ะหนูทำให้ดู
กรี๊ดกันดังมากจริงๆอ่ะ
ลูกลูกใจเย็นลูก
ลูกฉันตกใจไม่เป็นไร
เหมือนดูบอลยังไงก็ไม่รู้
สนุกมาก
บอลภาคผู้หญิงนะ
โอ้
ฮะ ต้อง
ดีใจด้วย
สวยนะสวยมาก
ทีนี้
ค่ะ
เลย
อันดับลำดับต่อไปคนไทยต้องช่วยกันโหวตครับ
โอ้โห ครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้น้องแนทเข้ารอบลึกๆเนี่ยนะต้องบอกว่าคุณจะต้องเข้าไปที่เว็บ
ใช่
missuniverse.com ซึ่งได้ข่าวว่าล่มแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราลองเข้าแล้ว
คุณจะได้มีสิทธิ์โหวตหนึ่งครั้งกับ Facebook Account ของคุณหนึ่ง Account
ครับ
นะครับง่ายๆไปโหวตให้กับเธอ และเธอก็จะมีสิทธิ์นะ อาจ จะเป็น Miss Universe คนต่อไปในเช้านี้เพราะ
อยู่ที่แรงเชียร์ของพวกเรานะ
ค่ะ
ล่าสุดก่อนหน้านี้ปุ๋ยพรทิพย์นะฮะตอนเข้ารอบก็ประมาณนี้เลย
ครับ
ตอนนี้คนกำลังพูดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมมีเอเชียเข้ารอบสุดท้ายเยอะมาก
ค่ะ
เหมือนในปีนู้น
อืม
เช่นเดียวกับตอนนี้ก็เหมือนกันและปุ๋ยเหมือนน้องแนทก็เข้ามาท้ายๆ
อ
อาจจะกลายเป็นืม้ามืด
มเออ
ใช
ค่ะ
และที่สำคัญสุดคนไทยเป็นนักโหวตครับ
่ ใช่ครับ
สุดยอดครับผม
เพราะคนไทยเราเดี๋ยวตื่นมาติดหน้าคอมติดหน้าเธอซ้อมมาอย่างดีแล้ว
ซ้อมมาอย่างดีนะ
และผมมั่นใจว่าพลังคีย์บอร์ดของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
กดอย่างดี
เอาเหอะ
ชนะพูดเลย
มาดูกันดีกว่าเช้าวันนี้ว่าน้องแนทหรือ อันนี้ เพื่อนๆในกองประกวดเรียกเธอว่าอันนี้นะไม่ใช่แน
ค่ะ
ใช่
ครับผม
ทนะครับอันนี้พรนั่นเองนะครับจะได้
ค่ะ
Miss Universe ไปหรือเปล่าในปีนี้
เราจะ
ตื่นเต้น
นะครับ
คอยอัปเดตเรื่อยๆเนาะ
เนาะ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WOODY World ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 0817431993 ครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่
เอา
กดห้ามปิด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
กด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาไงอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด